กินอะไรดี วันนี้ผสมอะไรดีกว่า
วัตถุดิบกันเลยค่ะ
เออ นั่นแหละเหมือนกัน
โอเค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องสระอี
สวัสดีค่ะ พี่น้องสระอี
วันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ เราก็จะมาทำเอ่อเมนูที่เข้ากับเทศกาลช่วงนี้พอดีครับ เป็นเทศกาลกินเจ อ่าดังนั้นเราก็มาเข้าช่วงของเรากันเลย กินอะไรดี วันนี้จะเป็นเมนูอะไรเอ่ย
วันนี้เป็นปอเปี๊ยะเจค่ะ
อ่า เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่า
วัตถุดิบกันเลยค่ะ
เออ นั่นแหละเหมือนกัน
โอเคค่ะ ไปดูกัน ค่ะก็คือจะเป็นกะหล่ำปีซอยค่ะ แครอทวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดค่ะ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ แป้งปอกเปี๊ยะ แป้งปอกเปี๊ยะตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้
แป้งปอเปี๊ยะ และนี่นะคะก็คือแป้งปอเปี๊ยะค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วเห็ดหอม น้ำมัน แล้วก็น้ำตาลค่ะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
อ่าขั้นตอนแรกเราทำอะไรกันเอ่ยน้องมิว
ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะ อ้วน
มาต่อไปเราก็
เออ ลืมเปิดเตา เดี๋ยว รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว แล้วก็ใส่กะหล่ำปีค่ะ
อ่าต่อไปเราจะใส่กะหล่ำปีกันนะครับ เท่าไหร่ดี
ใส่ไปเลย เยอะๆเลย
ใส่เลย โอ้ระวังนะ
อ่า
อีกไหม
อีก
อีก
เยอะๆเลย
เยอะเลย
มาใส่มาใส่มา
ตืดตืด
อีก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 
มา
พอผักเริ่มได้แล้วใส่แครอทครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปเราใส่แครอท
ใส่แครอท
อ่าแครอทนะครับ ใส่ไปตามใจชอบ
นิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ใส่เห็ด เส้น ซีอิ๊วขาว กากเอา เพราะไม่รู้เหมือนกัน ก็ผัด เดี๋ยวจับให้หน่อย หอม จะได้ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
อืม
ไม่เห็น น้องกลัวหกเนี่ยมันจะหกเอา
ไม่หกไม่หก
ไม่ต้องเอามา
อ่าหลังจากเราผัดเครื่องเสร็จแล้วครับเราก็จะทิ้งพักให้มัน
ให้มันเย็นหน่อยใช่ให้มันเย็นจะได้ห่อง่ายๆมือเราจะได้ไม่ร้อนค่ะ
คลายคลายร้อนก่อน ใช่ไหม ครับต่อไปเราไปดูขั้นตอนการห่อกันเลย
มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาห่อกันนะคะมาดูวิธีการห่อกัน อย่างแรกก็คือเอาแป้งมา
เตรียมแป้งเตรียมแป้ง
วาง วางเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็ ใส่ไส้เลย โอเค
ใส่ไส้เท่าไหนดีอะ
ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวว่ามันจะ ห่อแล้วแตก
ทะลักใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันจะทะลัก
ช้อนหนึ่ง
ช้อนนิดเออช้อนหนึ่งก็พอถ้าตักขนาดนั้นอะ
เออ
อืมประมาณนั้นแล้วก็ถ้ามันอยู่ตรงกลางไม่ต้องกลางมากอยู่ตรงนี้ ม้วนอันนี้ล้างมือแล้วนะคะ อย่าดราม่านะล้างมือแล้ว ข้างๆ ม้ เร็วเข้าไปเออจับเข้าไปนั่นแหละ ม้วนเข้าไปหนึ่งตลบ
อย่าอย่าถามนะครับทำไม่เป็น
ม้วนเข้าไปหนึ่งตลบ เสร็จแล้วก็พับเข้ามา สองข้าง
ชีวิตดูเก้งๆจังมากเลย
กลับมาสองข้าง ได้ไหม
เฮ้ย
เสร็จแล้วก็ม้วนเข้า yeah เสร็จแล้วตอนปะตอนสุดท้ายเอาน้ำแตะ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 
น้ำแตะแตะ
นี่แล้วมันก็จะได้อย่างนี้
ว่าใครว่าการห่อมัน
เออ
<laughs> มันยากมันไม่ยากอย่างที่คุณคิด
นั่นแหละ
โอเคไปเริ่มกันเลยยังเหลือเยอะ
ไป ห่อ
Two thousand years later.
ทาง
อ่า เราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ
พอ
ขั้นตอนต่อไปคือเราจะเอาไปทอดกันค่ะ มาแล
ปิ้
ว
ง
เราใช้หม้อ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ นี่
ส่วนบ้านไหนใครจะใช้ กระทะก็ได้นะครับแต่บ้านเราชอบใช้หม้อทอด
ใช่ บ้านเราทอดอันนี้เป็นประจำเลยค่ะ ซื้อมานี่คุ้มเลยค่ะ บอกเลย แล้วก็จะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ เราก็จะทาน้ำมันนิดหน่อยเพื่อให้มันมีสีสันที่สวยงามขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องทาเยอะนะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ตั้งไฟไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็ตั้งไฟเลย สิบห้า นาทีค่ะ
อ๋อลืมเปิด แล้วมันก็ไม่บอก แล้วก็ไม่บอกนะเราก็ลืมเปิดโอ้ตั้งใหม่เลยเท่าไหร่นะ
เนี่ย สิบห้านาที
สิบห้านาที โอเค
ไป รอไปค่ะ
รอต่อไป
นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะเจเราก็เสร็จแล้วค่ะ
ลองกลับไปลองทำที่บ้านกันได้นะครับช่วงกินเจอย่างเงี้ยลองลองกันได้
นี่มาลองกันเลย
อ่า ทั้งอิ่มอร่อยและได้บุญแน่นอน นี่ปอเปี๊ยะเจกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่เนาะแต่ไม่ต้องมีน้ำจิ้มไก่ไม่มีกระเทียมนะครับ ลองเลยเนี่ย อื้อหือ
กรอบมาก
กรอบทุกกรอบ อี พี ต่อไปจะทำอะไร ติดตามกันได้ครับ
งั้น ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยอร่อย